I forgive people. ฉันอภัยให้ผู้คน It doesn't mean I accept their behavior or trust them again. นั่นไม่ได้หมายถึงฉันยอมรับพฤติกรรมของพวกเขาหรือเชื่อใจพวกเขาอีกครั้ง It means I forgive them for me so I can let go and move on with my life. แต่นั่นหมายถึงฉันอภัยให้พวกเขาเพื่อตัวฉันเอง ซึ่งจะทำให้ฉันสามารถปล่อยวางและเดินหน้าต่อไปในชีวิตของฉัน ข้อความนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราฝึกที่จะให้อภัยผู้อื่นนะคะ การให้อภัยผู้อื่นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับพฤติกรรมที่เราไม่พอใจ พฤติกรรมแย่ๆที่เขาทำกับเรา ไม่ใช่ มันไม่ได้หมายถึงว่าเรายอมรับนะคะ หรือไม่ได้รู้ ไม่ใช่เป็นการที่บอกว่า ฉันจะกลับมาไว้เนื้อเชื่อใจพวกเขาอีกครั้งนะคะ ยังไงเนี่ยนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราหลังจากที่เราเจอสิ่งที่ไม่พอใจ มีใครมาทำไม่ดีกับเราเนี่ยนะคะ เราก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะ มันเป็นการทำร้ายเรานะคะ เราก็แค่เหมือนจำไว้เป็นบทเรียนนะคะ จำไว้เป็นบทเรียน แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องกลับมาเชื่อใจ 100% นะคะ แต่หมายถึงว่าเราก็จะระวังตัวมากขึ้น โอเคไหมคะ ก็คือเราจะจำไว้แล้วเราก็จะระวังตัวมากขึ้นนะคะ แค่เก็บไว้เป็นบทเรียน แต่จะไม่ผูกใจเจ็บละนะคะ เราจะอภัยเขาได้ โอเค ทุกคนทำผิดพลาดกันได้นะคะ ครั้งนี้เราจะอภัยให้เขาได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเบาสบาย เราจะปล่อยวางได้นะคะ เพราะว่าการที่เรายังโกรธเขาเกลียดเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นก้อนของความรู้สึกหม่นๆที่อยู่ในใจนะคะ มันจะรู้สึกหนักๆอึ้งๆ มันไม่เบาสบาย มันไม่โล่งนะคะ ถ้าเรายังเหมือนเราแบบโกรธใครก็คือเหมือนถือก้อนหินไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็บีบมันไว้อยู่นั่น บีบมันไว้อยู่นั่นนะคะ แต่ถ้าเราคิดได้เรารู้ตัวนะคะ เราก็ปล่อยก้อนหินนี้ออกไปก็คือโอเค ไม่เป็นไรอภัยให้เขานะคะ ใครๆก็ทำผิดพลาดกันได้นะคะ ซึ่งแบบนี้เราจะเบาสบาย เราปล่อยวางนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ในชีวิตนะคะ เราไม่ได้แบกก้อนหินแบบไว้กับตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าไปเผลอถือก้อนหินไว้ รู้ตัวปุ๊บก็ปล่อยเลยทิ้งเลยนะคะลองไปทำตามข้อความนี้ดูนะคะ ลองพิสูจน์ดูนะคะ ว่ามันจะทำให้เราสบายใจขึ้นจริงไหม ชีวิตเราจะดีขึ้นจริงไหมนะคะ ยังไงลองไปทำกันดูนะคะถ้าใครนะคะชอบฝึกอ่านภาษาอังกฤษสไตล์ครูแตงแบบนี้นะคะ สามารถกดสั่งหนังสือนะคะในตะกร้าแล้วก็ไปฝึกอ่านที่บ้านได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ I forgive people. It doesn't mean I accept their behavior or trust them again. It means I forgive them for me, so I can let go and move on with my life.